ทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะในหลายพื้นที่นะคะแม้ว่าตอนนี้หลายภาคนั้นนะคะจะเผชิญกับภาวะน้ำท่วมภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะแต่อย่างน้อยๆเตือนภาคใต้กันหน่อยว่าเริ่มหนักหนาไม่น้อยด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการคาดการไว้ว่าขณะนี้มีพื้นที่น้ำท่วมนะคะกว่าสิบจังหวัดที่อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังกันอย่างเต็มที่แต่อย่างน้อยไปดูพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยกันหน่อยว่าอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะถ้ามาดูแนวโน้มสภาพอากาศบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูที่อยู่บริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานหลายพื้นที่มีนักท่องเที่ยวเริ่มไปท่องเที่ยวในจุดบริเวณดังกล่าวแล้วนะคะขณะเดียวกันอากาศนะคะในบางจุดนั้นก็เริ่มมีฝนตกเล็กน้อยแต่ไม่มากเท่ากับพื้นที่ภาคใต้อย่างน้อยๆในระยะนี้ภาคใต้อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากเตือนกันไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะหนักเกิน สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิเมตรคาดการว่าตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะไปจนถึงภาคใต้ปลายด้ามขวานอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักค่ะคราวนี้เรามาดูการคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่กันหน่อยนะคะว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะจะพบว่านะคะพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือนะคะยังคงมีอากาศหนาวเย็นค่ะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูส่วนวันนี้นะคะพื้นที่ทางภาคอีสานอากาศเย็นนะคะลมแรงเป็นระยะระยะขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปวันนี้ภาคใต้นะคะยังมีฝนตกร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะมีตกหนักถึงหนักมากส่วนกรุงเทพมหานครยังคงมีอากาศเย็นนะคะในหลายจุดวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็เตือนกันหน่อยเนื่องจากว่าภาพนี้เป็นภาพเรดาร์และภาพดาวเทียมกลุ่มฝนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีแดงนี้นะคะมีโอกาสตกหนัก สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตรนะคะโดยเฉพาะแถวแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสค่ะส่วนพื้นที่สีเขียวนะคะฝนตกหนักระดับปานกลางค่ะแล้วก็อีกหลายจุดอาจจะมีความเสี่ยงนอกจากนี้นะคะแนวโน้มของสภาพอากาศนะคะก็ต้องเฝ้าระมัดระวังคราวนี้เรามาดูภาพรวมแนวโน้มของอากาศกันหน่อยนะคะจากภาพถัดไปนี้ค่ะจะพบว่าตอนนี้นะคะหลายพื้นที่นะคะมีจังหวัดที่เผชิญกับอุทกภัยเกิดขึ้นทั้งหมด แปด จังหวัด สี่สิบแปด อำเภอ สองร้อยสิบสี่ ตำบล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หมู่บ้าน กระทบประชาชนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสาม ครอบครัว ส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ซึ่งแนวโน้มของฝนตกหนักอาจจะลากยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอให้ประชาชนภาคใต้เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าคุณผู้ชมคะแนวโน้มของฝนภาคใต้ที่เกิดขึ้นนี้จะยังอยู่กับเราอีกสองวันค่ะก็คือวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เมื่อฝนตกลงมาแล้วนะคะบริเวณแอ่งน้ำพื้นดินจะยังท่วมอยู่นะคะคาดการว่าน้ำจะยังเพิ่มขึ้นอยู่ ในระยะเวลา สามถึงสี่ วันนี้ แต่เนื่องจากว่าภาคใต้นั้นนะคะ ใกล้กับทะเลแล้วก็สามารถระบายได้เร็ว อาจจะทำให้แห้งเร็วมากกว่าภาคอื่นๆนั่นเองค่ะ